ก็มาดู skill ของตัวละครบุ๊กนะครับทุกคน ก็เป็นสายวิ่งสีเขียวนะครับ ผมก็จะเล่าคร่าวๆนะทุกคน skill หนึ่งนี้เป็นการสร้างน้ำแข็งนะครับทุกคน ก็ skill นี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ พลังโจมตี แล้วก็มีการแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แช่แข็งนี้อยู่ที่ หก วินะครับ มันจะมีสองขั้นนะทุกคน ขั้นที่สองก็พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ cooldown ของ skill นี้ ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ ก็มาดู skill ที่สองนะทุกคน มันชื่อว่าโซคิงนะครับ มันจะมีสองขั้นนะทุกคน ตอนระหว่างที่เรียกมาแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็ตอนที่ปรากฏตัวนะทุกคน มันจะมีการเกิดสลบอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิดสลบอยู่ที่ สาม วินะครับ พลังโจมตีจะลดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วก็ลดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็ระยะเวลาข่มหน ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ระหว่างที่โซคิงอยู่ข้างหลังบุ๊กนะทุกคน มันจะเดินตามนะ ก็เหมือนข้างต้นเลยทุกคน ง่ายๆก็ cooldown อยู่ที่ สี่สิบสี่ วินะครับ เวลาที่โซคิงปรากฏตัว ยี่สิบ วินาทีนะทุกคน อุ้ย มันก็เหมือนกันข้างล่างนั่นแหละ ก็มาดู gameplay เกมแรกนะครับทุกคน จังหวะนี้ผมก็จะไปดึงธงนะครับ ไปตรงล่างอะธงกลางทุกคน อื้อแข่งไปดอกหนึ่ง ก็ stun ไปทีหนึ่งทุกคน เอ่อ skill นี้ skill สอง ร่างผีนี่มันบังจอมากเลยนะทุกคน มันป่วนคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะทุกคน มันทำให้สับสนนะทุกคน คล้ายๆ stun นะทุกคน ตัวนี้ไปดึงธงแล้วกันจังหวะนี้ทุกคน โอ้ยให้เคาะมาแล้วทุกคน เออถ้าถ้าปิงขอโทษนะทุกคน ถ้าแบบปิงปิงอ่ะ ก็น้ำแข็งไปดอกหนึ่งยืนอื้อเหรอเพื่อน ก็ stun ไปทีนึง เอื้อ เค โอ ไปเลย ลูฟี่ วาโนจัดการไปนะทุกคน ดึงธงละกันจังหวะนี้ทุกคน เราสายวิ่งนะ ก็เดี๋ยวนี้ได้สี่ธงแล้วทุกคน เหลือสองนาที เอาไงทุกคน วิ่ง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 ดิเอ๋เดี๋ยวนี้ ดึงธงละกันจังหวะนี้ทุกคน เอาไอ้เออไอ้มีฮอกมาทุกคน มีฮอกล่างแรกนะ ตัวนี้บูทเรามาก็วิ่งเร็วหน่อยละกันเดี๋ยวนี้ ป่วนมากเลยนะทุกคนตัวนี้ มันสามารถทำให้คู่ต่อสู้เป็นน้ำแข็งได้นะ แล้วก็เราก็สามารถวิ่งไปดึงธงได้แบบฉลุยเลยนะทุกคน ตัวนี้หนีก่อนแล้วกัน นั่นไงครับทุกคนร่างผี เบ่งพลังไปแล้วทุกคน ทำให้สตันได้ด้วยนะ เขาเรียกสับสนนะทุกคน เอื้อเอื้อชุลมุนมากเลยทุกคนจังหวะนี้ผมเล่นในโหมด private นะทุกคน น้ำแข็งไปดอกนึงจังหวะนี้ผมก็ดองคลิปไว้นานแล้วนะทุกคน ดองไว้หลายวันมากเลยนะกว่าจะได้ทำ เอาไอ้นี่ไอ้ ไอ้โซเคิงทุกคน ก็จิ้มไปทีแตกทุกคน เอาเอากระเทยมาทุกคน ก็สตันไปทีหนึ่งทุกคน ดีก่อนละกัน เอาโมอาเฮนคอก เออโดนโดนหินนะทุกคนสาว่านะ ก็น้ำแข็งไปดอกตายนะทุกคนตายหรือเปล่าเออโมอาเฮนคอกตายนะ แฟนลูฟี่นะเออใช่ทุกคน ตายไปแล้ว ดึงธงแล้วกันเจ้านี้ทุกคน ได้สามต่อสองแล้ว ตัวนี้ป่วนมากเลยนะ ก็งัด skill ไปก่อนจะจบเกมนะทุกคน เผื่อเพื่อนมานะเผื่อศัตรูมานะ จะแพ้หรือเปล่านะทุกคนมาลุ้นกัน ก็น้ำแข็งไปดอกนึง ก็ skill ไปทีหนึ่งนะครับก่อนจบเกมก็ชนะไปนะครับทุกคน ก็มาเกมที่สองนะครับทุกคน อยู่กับด่านมารินฟอร์ดนะครับ ตัวนี้มันออกจะบางๆหน่อยนะทุกคนแต่มันป่วนนะ ข้อดีคือป่วนนะ ดึงธงก่อนละกันแถวนี้ทุกคนได้เลือดมาด้วยนะก็ skill ติดตัวของมันนะครับทุกคน ก็ถ้าตีธรรมดาสามครั้งก็ครั้งที่สามมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดน้ำแข็งนะทุกคน ทีนี้ก็อ้อมไปดึงธงไหลธงบ้านเพื่อนนะทุกคน ตัวมันบางมากเลยนะครับมันเป็นกระดูกอะทุกคน ตัวนี้ครับอ้อมนะทุกคนมันปวดนะตัวนี้ก็ skill ไปละกันจากนี้ทุกคน ก็ย่นระยะได้นะทุกคน ไม่มากก็น้อยแหละทุกคน ตัวนี้หนีก่อนแล้วครับเจ้านี้โซคิงมาแล้วทุกคนผีออกมาแล้วปวดมาก มันเหมือนเก้าหางมาเลยนะทุกคน มันมีหางหลายหางนะทุกคนไม่รู้กี่หางไม่ได้นับนะ เจ้านี้ทุกคน ตัวนี้ปวดมากเลยนะครับตัวนี้ แอบจะปิงปิงฮิตอิตนะทุกคน เจ้านี้ครับทุกคน ก็ skill น้ำแข็งไปที่หนึ่งลูฟี่นะครับโดนน้ำแข็งไปแล้วก็ เนี่ยข้อดีคือ เราสามารถหลอยธงได้นะทุกคน ถ้าเรามีเซต เซตดึงธงเร็วก็สามารถหลอยได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคนถ้าใน rank นะ แต่ผมเล่นในโหมด private นะทุกคนมาทดสอบตัวละครนะครับ เอาให้ทุกคนจังหวะนี้ได้สี่ต่อหนึ่งแล้วทุกคนเหลือ นาทีครึ่งแล้วนะทุกคนจังหวะนี้ วิ่ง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  เออเออเออปิงปิงปิง มันแหลกๆอะทุกคน ดึงธงลากกันเพื่อนจัดการมันเพื่อนจัดการมันเลยเพื่อนเออสกัดไว้เพื่อน เดี๋ยวนี้ครับผม โซคิงไปทีหนึ่งนะทุกคนสตันไปทีหนึ่งครับสับสนน้ำแข็งไปดอกหนึ่งครับ ก็ปวดมากเลยนะทุกคน เอาดึงธงที่เพื่อน เอ้ยปิงปิง เออช้าไปเพื่อน นายช้าไปหนึ่งทีเพื่อนเอ้ยหนึ่งเก้าเพื่อน เหลือเก้าวิแล้วทุกคน แอบไปปิงนะทุกคนสัญญาณไม่ดีนะ ก็นายๆดูทุกคนสัญญาณบ้านผมไม่ดีนะก็ฆ่าเพื่อนยังฆ่าไม่ได้ทุกคน ก็มาอยู่กับด่านที่สามนะครับทุกคนอยู่กับด่านบาลาติเอนะ ก็จังหวะนี้ครับไปลอยธงกลางเลยนะทุกคนไม่รู้จะทันเพื่อนไหมนะ ดึงธงแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวรอมาก็เราดึงธงเร็วนะทุกคนไม่ต้องกลัวไอ้ เจ้านี้ครับทุกคนสตันไปทีหนึ่งทุกคน สลบเพื่อนเพื่อนเพื่อน เจ้านี้ทุกคนปิงปิงแอบปิงนะทุกคน ก็ไปดึงธง บ้านเพื่อนเลยทุกคน แบบห้าวอะทุกคนเจ้านี้ มีมีผีคุมหลังอยู่นะทุกคน ก็เราไม่ต้องกลัวนะ แต่ถ้าเจอในแรงนี้ แรงแบบสูงๆนี้เพื่อนจับทางได้นะทุกคนเรือนทุกคนเจอเลลี่มาปาดทีนึง โอ้โหเลลี่นี่มัน แบบสุดยอดมาเลยนะทุกคนเก่งมากเลย ก็มาอีกทีนะทุกคน เจ้านี้บูทเรามาแล้วนะทุกคนเจ้านี้ครับ มีลูฟี่มาก็ตายไปทีหนึ่งทุกคนตายไปแล้ว เอาไงทุกคนมีโดนมีคนโดนแช่แข็งด้วยทุกคนฝั่งเรานะ จังหวะนี้ขอลอยบ้านก่อนนะครับทุกคน ฝั่งเราก็ได้เปรียบอยู่นะ ฝั่งเขาตายไปสองตัวแล้วนะครับ ก็โซคิงไปทีหนึ่งนะทุกคนใช้ท่าไป มันสตันได้ด้วยนะก็จอนี้ผมก็ห้าว่านะทุกคน รีบจบเกมนะครับทุกคนจอนี้ เหลือ จอนี้ทุกคนสตันไปนะครับผีผีของเรานะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะครับทุกคน ก็ซ้ำแข็งไปทีหนึ่งก็สตันไปทีหนึ่ง ก็น้ำแข็งมันทำให้สตันได้นั่นแหละทุกคน ก็ตอนนี้ก็ปิงนะทุกคน เออเอาดอทได้เฉยผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ทุกคนจัดการมันเลยเพื่อนแอบปิงมากเลยนะ ก็จิ้มไปทีหนึ่งน้ำแข็งเลยทุกคน น้ำแข็งไปอีกทีหนึ่งได้ไหมเพื่อนไม่ได้นะทุกคนมัน มันล้มแบบบั๊กอะทุกคน ก็น้ำแข็งไปทีหนึ่งทุกคน เออลูฟี่นายน้ำแข็งนะเพื่อน น้ำแข็งไปทีหนึ่งเอาน้ำแข็งอีกทีหนึ่งทุกคน เอาไอ้เลลี่มาอีกแล้วทุกคนมันเก่งมากเลยนะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยวิ่งเร็วจนปิงอ่ะทุกคนจนแหลกอ่ะ เอ้าจังหวะนี้ห้าธงหรือเปล่าจังหวะนี้ ก็จิ้มไปทีหนึ่งทุกคน เหลืออีกเก้าวินะครับ ก็โซคิงไปดอกหนึ่ง นะแน่เลยนะหรือเปล่า ก็น่าไปแล้วทุกคน ก็ได้ห้าต่อศูนย์นะ ก็มาอยู่กับด่านเดโรซ่าด่านใหม่นะครับทุกคน จังหวะนี้ไปดึงธงขวาหรือซ้ายดีจังหวะนี้เลือกไม่ถูกเลยนะครับทุกคน ก็ฝ่ายเราก็ดึงไปแล้วนะทุกคนไปข้างล่างดีกว่านะครับ เอาซันจิพันนี้ก็โดนไปดอกนึงครับทุกคน นายทำไมไม่ขึ้นเรือเออขึ้นเรือเพื่อน พูดผิดพูดผิดทุกคน ตอนนี้ลิ้นลิ้นพันแล้วนะครับ ก็เป็นการพากเข้าไปในเกมอีกทีนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นสดนะครับ ก็ดึงธงไปละกันแถวนี้ครับผมก็จะพยายาม พูดให้เข้ากับฉากนะทุกคน เอาไงทุกคนเดี๋ยวนี้ ผมจะเล่นผันผือนะทุกคนก็น้ำแข็งไปดอกนะครับโดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยใครเอ้ยไม่โดนใครเลยทุกคน จังหวะนี้ครับหนีก่อนละกัน ก็ใช้ skill ไปก่อนนะ stun เพื่อนแล้วก็ไปดึงธงนะครับ ก็ดึงธงละกันจังหวะนี้ทุกคน แอบจะพูดมากไปแล้วนะผมอะ ก็จังหวะนี้นะครับ เอาไงทุกคนโดน โดนโคบี้จัดการแล้วนะทุกคนแต่ไม่ตายนะ ก็น้ำแข็งไปดอกหนึ่งนะทุกคน เอาตายทีนี้ตายไปดีมึงเนี่ยฮะปวดดีนะ เอาลูฟี่มาผมก็ดอทไปได้นะทุกคน ก็จิ้มไปดอกนึงก็แตกไปแล้วทุกคน เอาไงทุกคนนะมีพันพันนี้ก็ สตันไปทีหนึ่ง เอาโรบินติดติดสตันนะทุกคนก็ฝั่งเราก็สตันไปอีกทีอีกทีหนึ่งนะทุกคน เอาไงเหลือเก้าวินะครับทุกคนเจ้านี้ จะจบได้เปล่า ก็น่าจะแพ้เออน่าจะชนะแล้วนะทุกคนเจ้านี้ ก็ชนะไปนะทุกคนได้ห้าต่อศูนย์เลยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมนะนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน